จ้ะ อาบน้ำอาบน้ำจะได้สะอาดไปคลุกดินคลุกทรายมาเนี่ย อีดื้อเป็นไง อาบน้ำกลางคืนวันหลังนี้ตัวสกปรกแล้วรู้เปล่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจ้ะ ทีละตัวได้ทุกคน แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาทีละตัวก่อนลูก แป๊บหนึ่งจ้าใจเย็นๆอย่าก้าวร้าวผู้หญิงไม่ชอบ ไปเดี๋ยวค่อยเช็ดไปก่อนเลยมาเน็ก มา โอเค ดีนี่คือใครเอ่ย ดอลล่า หรือว่าแจ็คพอต เช็ดตัวลงไป